ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าผู้ใดทำความชั่วอย่างนั้นจักต้องได้เสวยทุกข์อย่างนั้นเช่นนี้มันก็ไม่กลัวเลยอ่ะเพราะมันแข็งกระด้างมันสำคัญว่าตนนั่นน่ะดีสำคัญว่าตนนั่นน่ะแข็งแรงจิตใจหึกเหิมไม่กลัวอะไรนี่แหละความเป็นผู้ไม่เห็นแจ้งในไตรลักษณญาณนะความถือตัวถือตนมันย่อมมีภัยต่อตัวของตัวเองแถมก็ยังไปเบียดเบียนบุคคลอื่นเข้าอีกไอ้พวกเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นทั้งหลายอยู่ในโลกนี้ล้วนแต่บุคคลเป็นผู้กระด้างกระเดื่องนี้ทั้งนั้นเลยเป็นผู้ถือตัวถือตนจัดถือว่าตนมีอำนาจเหนือคนอื่นอยากจะทำอะไรใครก็ทำได้นี่ไปถือเอาอำนาจเงินอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์นั่นเป็นเหตุทำลายผู้อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ไม่รู้เลยมันไม่ได้คิดกันหรอกมันคิดเอาแต่เอาชนะคนอื่นเขาในปัจจุบันเท่านั้นแหละดังนั้นคนที่ไม่เชื่อบุญเชื่อบาปไม่เชื่อนรกสวรรค์นิพพานนี่พูดกันไม่ได้เลย